ก็เป็นการเช้าครับก็รีวิว รวม กับไอ้ รถไฟและรถไฟฟ้าครับก็ ถ่ายขบวน รถธรรมดาที่สองเจ็ดห้า ขบวนรถพิเศษ นำเที่ยวที่เก้าสองหนึ่ง ก็รวมกับ บี ที เอส ที่สถานีสะพานตากสินครับ ก็นานๆไม่ได้ถ่ายสองสัปดาห์ครับก็ เจอนานครับ ก็สองสัปดาห์ผมไม่ได้ถ่ายครับ ออกกันแล้วครับขบวนรถธรรมดาที่สองเจ็ดห้า
โปรดทราบ
กรุงเทพด่านกอแดงบ้านทะลึก
ผู้โดยสารที่จะเดินทางกับขบวนรถนำเที่ยวเก้าสองหนึ่ง
ได้อัสตอมหมายเลข
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
สี่หนึ่งศูนย์สามครับทันขบวน
เที่ยวกำหนดเวลา หกนาฬิกา มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่สาม
ก็วันวัน ตามปกติจอดในชานชาลาที่หกครับแต่ย้ายจอดในชานชาลาที่เจ็ดครับ ก็รีวิว รีวิว ก็เออ ขบวนรถธรรมดาที่เก้าสองหนึ่งเอ้ยขอครับขบวนรถ ธรรมดาที่ สองเจ็ดห้า ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่เก้าสองหนึ่ง ก็รวม กับรถไฟฟ้า บี ที เอส ด้วยครับ ก็ผมพูดผิดครับ ไปแล้ว ก็สถานีต่อไปไปดูรถ พญาไทมัตตสาร คลองจาน พุทโธเจ็ดสิบเอ็ด ลาดประคต หัวหมาก ก็สถานีต่อไปรถกระดับครับ แต่โทรศัพท์น้องไม่เห็น นิดหน่อยครับ ขบวน รถพิเศษ นำเที่ยวที่เก้าสองหนึ่ง กรุงเทพ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โคกสลุงครับ รถออกจากในชานชาลาที่สามสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ นี่ขบวนที่สองครับ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่เก้าสองหนึ่งกรุงเทพ โคกสลุงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ ได้คลิกไว้หมายเลขอะไรเอ่ย ขอจับ ครับ ก็ นานๆก็ ตอนเดินทางผมไม่ได้ไทยครับก็เจออีกแล้วครับ ก็ รวมรีวิวกับ บี ที เอส ด้วยครับ กีไฟหมายเลข ห้าสองสองเจ็ดครับพันขบวน ใกล้ช่วงหนาวด้วยครับ มาแล้ว คือได้ช่วงยาวครับ ก็อันนี้ปีนี้ก็ รถไฟลอยน้ำครับ ก็ ปีสองห้าหกแปดถึงปีสองห้าหกเก้าครับ ดูดูทะเบียน ประกาศครับ อันนี้ตู้สองตู้ก็ไม่มี สาวรองครับ โอ้แต่มาทันครับ ตู้ครอบ เป็นการครับก็ตู้ เจ อาร์ เวสด้วยครับแต่พ่วง ตู้นอนครับ มีตู้ แต่ตู้นอน ก็เดี๋ยววันที่ห้าแล้วก็ ผมนั่งขบวน ไปตรงกลาง นั่งขบวนรถพิเศษนำเที่ยวจากน้ำที่ เก้าศูนย์สามครับก็ผมนั่งไปขากลับตู้อาเวเนียก็หกสองด้วย ไปแล้ว ก็สถานีต่อไปชุมพรบางซื่อ ดอนเมืองรังสิตอยุธยา ชุมทางแก่งคอยสถานีต่อไปรถกระดาษครับ ก็ใกล้ช่วงหนาวแล้วครับ
บริเวณพื้นที่สีเขียว
มาพอดีครับก็
Attention please. The next train is for National Stadium.
ผม ถึง ที่ ไทยครับก็
Passengers please queue up in the green zone.
ตอนนั้น ก็ผมอะไรไปสถานีสะพานตากสินหลายวันครับ เหนื่อยอยู่ครับก็ รถไฟฟ้ามาพอดีครับ E M U ขีด A หนึ่งหมายเลข
ผู้โดยสารโปรดทราบ
หนึ่งหนึ่งสามเก้าครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ขบวนรถที่ ยี่สิบครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ก็ที่ ผมเหนื่อยครับก็ รถไฟฟ้ามาพอดีครับ โอ้ไปโฆษณาใหม่เพื่อครับ <coughs> สิกมี่แดงครับ โอ้มีเปลี่ยนไปโฆษณาใหม่ครับก็ วันเอวันตอน ไปโฆษณาซิกกี้เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย ก็เปลี่ยนไปโฆษณาใหม่แล้วครับ นี่แต่การ์ตูนเรื่องอะไรไม่รู้ครับ
เอาใจคนเดินทางเช้า ผู้โดยสารโปรดทราบ ให้บริการรถไฟฟ้าเที่ยวแรกตอนหกโมงเช้า
การันติวงครับ
ใช้ความสะดวกและเชื่อ
ก็บรรยากาศเช้าครับ
ตลอดการเดินทางโดยอัตโนมัติ สำหรับซื้อบัตรที่เสนอตัวอัตโนมัติ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม ช่วงวันที่เดินทางและ
E M U ขีด วี หนึ่ง
Attention please. The next train is for Bang Wa. Passengers please queue up in the purple zone.
เบอร์รถที่ หนึ่งแปดสี่ห้าครับ ขบวนรถที่สี่สิบห้าครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
โอ้ไปเพิ่มโฆษณาสีม่วงครับ <coughs>
Attention.
ก็ ผมอะไรไทยที่สถานีสะพานตากสินครับก็ หลายวันแล้วก็ผม จะได้โหลด ไปลงใน YouTube หรือเฟซได้ครับ ก็ ไทยเยอะครับ ก็ ที่จิชิครับ กับ ที่วัดเจ้าห้องครับก็ โดน ในบริษัทที่เรียบร้อยครับก็อะไรเขียนเขียนสแกนใน เลยครับ ก็ อีก ไกลสัปดาห์หน้าแล้วครับก็ ผมเดินทาง กลับบ้านครับก็ผมไปสวนสาวก็มา วันท้ายมันเกิดผมครับ ก็สถานีปกติวันที่ห้าครับมาใช้บริการพอดีครับ E
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
M U A หนึ่ง เบอร์รถที่
Attention please. The next train is for National Stadium.
รถเบอร์ ที่
Passengers please queue up in the green zone.
ก็ รถไฟฟ้าเป็นโฆษณาใหม่ครับก็ ผมมาไถ่ หลายวัน ดีครับ เบอร์เบอร์รถที่ หนึ่งหนึ่งสี่เก้าครับหมายเลขขบวนรถ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
เอ้ย ขบวน รถที่อะไรเอ่ย
Attention please. This train is for National Stadium.
ก็ฟ้า เช้าก็ เป็นส้มๆครับ ก็เปิดใกล้ใกล้ช่วงหน้าหนาวแล้วครับ เออขบวนรถที่ยี่สิบห้าครับ โอ้ไปโฆษณาใหม่ครับ มาแล้ว ก็ ผมอะไรไทยที่เออหลายวันครับก็เจอหน้าที่สถานีสะพานตากสินครับก็รวมไอ้กับหัวลำโพง ขบวน รถธรรมดาที่สองเจ็ดห้ากับ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่เก้าสองหนึ่งครับ โอ้รถเสริมมาพอดีครับ E M U ขีด
Attention please. The next train is for Bang Wa.
V หนึ่ง เบอร์รถที่
Passengers please queue up in the purple zone.
หนึ่งแปดสี่สี่ครับขบวนรถที่สิบสี่ครับ ก็ อันนี้หลายวันครับก็ติดไปโฆษณาใหม่สวยอยู่
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
เหมือนเครื่องบินครับ
Attention please.
อันนี้ไปใหม่ครับ
This train is for บางหว้า
ก็สถานีเชื่อมกับท่าเรือสาครได้ครับ งานนี้ไปงานได้ครับ
คนเดิน ขวาและปากทางการโดยสารขอบคุณค่ะ
แล้ว ก็เป็นไอ้นี่ป้ายใหม่ครับ เชื่อมกับท่าเรือสาครได้ กำลังผลิตครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็ ไปได้เที่ยวช่วงหน้าหนาวครับก็ เริ่ม หนาว ค่ำกลางคืนครับ ก็ทำให้ อุ่นหนาวครับก็ใกล้ช่วง เดือนธันวาแล้วครับ ก็ ใกล้ถึง ปีใหม่ครับ ก็ผมเดินเดินทางกลับบ้านวันที่ห้าธันวาคมครับ ก็ ผมหาแม่ครับแล้วก็ ผมไปเชิงเทราหน้าขบวนใจน้ำขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่เก้าศูนย์สองและเก้าศูนย์สี่ครับนั่งตู้ เจ อาร์ Highway ครับ ก็เย็นสบายครับ ก็ผมซื้อจองมาแล้วครับ
ที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
E M U T A หนึ่ง
กรุณาเข้าแถวรอตำแหน่งที่สีเขียว
รถเบอร์ที
Attention please.
่
The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามครับ โอ้ไปโฆษณาใหม่ครับ หมายเลขขบวน รถที่เจ็ดครับ โอ้ สวยมากครับ ไปโฆษณาใหม่ ก็ไม่กี่วันแล้วก็ติดป้ายโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
สวยมากครับ ก็ รถไฟฟ้า บี ทีเอส ติดป้ายโฆษณา บ่อยมากครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
หรือรถรถไฟฟ้าบี ที เอส บ้างครับ รถไฟฟ้าสาย ไอ้สีน้ำเงินบ้างครับ ก็ รถไฟฟ้าสาย สายสีเหลือง เอ็ม อาร์ ที กับแล้วก็ รถไฟฟ้าสายสีชมพู เอ็ม อาร์ ที บ้างครับ ก็ ติดป้ายโฆษณาใหม่ครับ สวยมากครับ มาแล้ว ก็ลมพัด ครับ ก็หนาวเว้ยครับ กำลังตีโค้งครับ E M U T A หนึ่ง รถเบอร์ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์สองครับ หมายเลขขบวน
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทาง
รถ เอ๊ะ ขบวนรถที่หนึ่งครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
ก็ ไอ สภาพเดิมครับไอรถคันนี้ครับ รถใช้ เอใช้บริการ ตั้งแต่ปีสี่สองครับ ก็ได้ใช้นานอยู่ครับ ก็เกือบไป เกือบว่ายี่สิบ ห้าปีครับ โอ้โฆษณาใหม่ครับ สวยมากครับ มาแล้ว กำลังโคลิงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็ในช่วงไอ้วันเสาร์ครับ ก็อีก ใกล้อาทิตย์หน้าแล้วครับ
ที่ประสงค์จะ เดินทาง ไปพร้อมกับรถ
E M U T A สอง
กรุณาเข้าแถวรอตำแหน่งที่สีเขียว
รถเบอร์ที่
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the queue.
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งครับ โฆษณาใหม่ครับ ขบวนรถที่ เจ็ดสิบเอ็ดครับ สวยมากครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็ วันเสาร์ก็ เดินได้แบบไปสอบครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
นี่วันเสาร์ก็ เดินได้เรียนไม่เรียนครับ ก็ กลับไปสอบครับ กำลังตีของ E M U T A หนึ่ง รถเบอร์ที่ ก็ ผมเพิ่งเอเพิ่งเตือนตีสามตีสี่ครับก็ผมถ่าย รถพิเศษจากน้ำเอ้ยขอให้รถพิเศษ นำเที่ยว เครื่องปราสาทหูสิ่งโค
ทราบ
โคตรลูมครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานี
หนึ่งหนึ่งสองสี่ครับ E M U T A หนึ่งครับ
This train is for
ขบวนรถที่ สิบเอ็ดครับเอ้ย เก้าสิบสองครับ ไม่มีป้ายโฆษณาครับ ก็ นายมีเช่าเนี่ย ก็ติดป้ายโฆษณานี่ครับ สวยมากติดสีน้ำเงิน ไปแล้ว เราหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็ แต่ที่ที่ออม เออมาเนี่ยก็ผมคุยกับพี่ออม ว่าวันนั้นก็ก็ ไอเซลขโมย ตัง ของพี่ออฟไปครับก็ หา หาตัวไอเซลให้เจอครับ ก็ ไป ให้เซลคุย กับผมนี่ก่อนครับก็ผมเดียวผมให้คุยกับพี่ออฟมาก
พร้อมกับรถขบวน
E M U
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีม่วง
วีหนึ่ง วี หนึ่ง วี สองครับ
Attention please. The next train is for Bang Wa. Passengers please queue up in the purple zone.
รถไฟ ห้าสองครับ หมายเลขขบวน ขบวนรถที่ห้าสิบสองครับ โอ้ไปคือสนามใหม่ครับ ก็ไม่มีลายธงชาติแล้วครับ ขบวนรถที่ห้าสิบสองครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
ก็ขบวน มาพอดีครับ ก็ ก็ไม่มีลายธงชาติครับ ก็เปลี่ยน ไปโฆษณาใหม่ครับ ให้ผู้โดยสารขึ้นไม่ทันครับ ก็เลยครับ <laughs> โอ้ลูกพี่รปภมาครับ สองนาย ก็รถจอดมาพอดีครับ E M U ขีด เอ หนึ่งครับ รถเบอร์ที่ ก็ผมไทยไม่ทันแล้วก็ ขบวนไปทาง บางหว้าครับ ก็รถสวนต่อเรือครับ ขอเสียงบรรยากาศพอดีครับ หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับ ขบวนรถที่สิบหกครับ โอ้ไปโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็ใครก็ไปรีวิวนี้ขอแค่นั้นก่อนครับ
Attention please.
ก็รีวิว
This train is for National Stadium.
รวมในกับ รถไฟ ที่หัวลำโพงกับ รถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สถานีสะพานตากสินครับ ก็รวมทั้งหมด สิบขบวนครับ ก็ กับ รีวิวด้วยครับโอ้โฆษณาใหม่ครับ สวยมากครับ หนังเรื่องอะไรไม่รู้ครับ
โปรดทราบรถไฟฟ้า ขอความร่วมมือทุกท่าน
ไปแล้วครับ
และให้ความร่วมมือแก่เจ้าหน้าที่
ติดตรงนี้ติด โฆษณาใหม่ครับ ก็ขบวนนี้ครับ
สำหรับ
สวยมากครับ
หรือต้องที่สุดในพื้นที่ร้อง
ขบวนรถที่สิบหกครับ
กรณีตรวจพบว่าความเสียหายของประเทศเจ้าหน้าที่จะเรียกค่าโดยสาร และปรับเป็นจำนวนยี่สิบเท่าของอัตราค่าโดยสารสูงสุด Attention please.
ก็เห็นแล้วก่อนครับ
All please stop.